สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ ขอต้อนรับัคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีวีพูลครับ
บ เมามันคันปาก โชว์ไปกับผมนะครับ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้จะบอกเวลาคงเวลาไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราเป็นรายการใน
น่า
YouTube ไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ครับก็ชม YouTube ได้ Big Bear Channel ของเรา
Big Bear Channel
ครับหมีใหญ่นะฮะ
ชอบมากเลยชื่อเนี้ยนะคะหมีใหญ่หมีใหญ่มาก
เอออุณหมีใหญ่นะเห็นไหม เห็นไหม
เธอเชื่อไหมเมื่อกี้รูปเมื่อน้องเมื่อกี้เป็นอดีตครั้งหนึ่งของคุณแม่
อ๋อเหรอ
เอาไม่เชื่ออีกใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะให้ดูรูป
เออ <laughs> เดี๋ยวก่อนดูรูปนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนช่วงแรกดีกว่าคุณแม่ครับโควิดกำลังระบาดเลย
ป้องกันกันคุณผู้ชมนะฮะป้องกันกันไว้นะฮะสำหรับนี่เลยนะฮะอาร์เมเอกนะคุณผู้ชมฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะกำจัดเชื้อแล้วก็ฆ่าเชื้ออันเดียวกันนั่นแหละนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่สบายใจตรงไหนพ่นไปตรงนั้นนะฮะ ไม่ใช่ไปพ่นที่คนนะฮะพ่นที่สิ่งของและเช็ดออกนะฮะ
ครับ ยังไงบ้างคุณแม่
แล้วก็ที่ห้องน้ำสาธารณะเขาบอกว่าตัวเพาะเชื้อโควิดเนี่ยคุณก็พ่นก่อนที่คุณจะไปเข้านะฮะคนที่ชอบใช้รถขับรถนะฮะพ่นไปก่อนที่นั่งนะฮะ
อืม ครับ อืม
นั่งอย่างปลอดภัยแล้วก็ทำธุระอย่างปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะด้วยARMOR8คุณผู้ชมวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นสุดคุ้มวันนี้คุณผู้ชมครับซื้อARMOR8นะฮะขนาด 60 ml นะครับ3ขวดราคาพิเศษเพียงแค่ 1,200 บาทโปรนี้คือโปรเมษาศาสตร์ความรักนะฮะส่วนอีกโปรนี้เราจะแถมแท่ง refill ไป3แท่งด้วยลืมแถมเลยนะครับแต่ว่าเราแถมให้อย่างแน่นอนส่วนอีกหนึ่งโปรคุณผู้ชมครับโปรเมษาศาสตร์ความรวยนะฮะซื้อARMOR8ขนาด 250 ml 3 ขวดเนี่ยปกติราคานี้รวมกัน 7,000 กว่าบาทนะคุณผู้ชมนะแต่เราไม่ขายนะฮะเราให้ราคาพิเศษสำหรับแฟนรายการเมามันจัดไปเลยสุดคุ้มเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้นนะฮะและแถมแท่ง refill ไป3แท่งรวมถึงARMOR8ขนาด 60 ml ครับฟรีๆอีก2ขวดไปเลยนะฮะใครสนใจก็โทรได้เลยกับ ARMOR8นะครับ 020263856 นะครับ 020263856 นะจ๊ะนี่เบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ
คุณผู้ชม นะตัวน้ำยานำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ
ใช่ครับ
กำลังเช็คข่าวว่ามีข่าวอะไรอัปเดตอีกบ้างมันก็ไม่มีอะไรนอกจากข่าวโควิดนะคุณผู้ชมนะฮะ
ข่าวโควิดแล้วก็เรื่องของประเด็นดราม่าเรื่องของคนติดโควิดด้วยนะฮะ
ติดกันไปเรื่อยๆทีแรกมันก็หลักร้อยสักพักก็หลักพัน
อืม อืม อืม
สักพักก็หลัก 2,000 นะฮะ
อืม
หลังๆนี่ก็เริ่มจะไม่มีตรงมีเตียง สำหรับคนจนสำหรับคนจน
กรุงเทพ คนกรุงเทพตอนนี้เห็นว่า บอกมาแล้วว่าเต็ม
สำหรับคนจน
จะส่งไปบ้านเกิด
เราต้องใช้คำว่าสำหรับคนจน
ทำไมคุณแม่พูดแบบนั้น
คนจนไม่มีเตียงแต่คนรวยมีเตียง
เอ้ย อ้าวทำไมล่ะคุณแม่
ก็เมืองนี้บ้านนี้เขาสองมาตรฐาน
อ้าวยังไง
เราต้องสำหรับคนจนคนจนนี่ก็ต้องนอนตายในบ้าน
เออ
คนรวย
ไม่มีโทรไม่รับ
นี่ออกไลฟ์สดแป๊บนึงเดี๋ยวก็มีคนมารับมีคนมาดูแล
เออ
คนจนนี่กดจนมือจะพังอยู่แล้วยัง
โทรติดไหม
ฮะ
โทรติดไหม
ติด
เออ
ดัง
ดัง
ตูดตูดพี่ถึงไม่โทรไง
เออทำไมอ่ะ
เพราะมันด่ากู
ด่าว่า
ตูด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 กูทำ
อุ้ยตายแล้ว มาย้ำเพศสภาพเรา
ไมเพศสภาพเราได้อย่างนี้นอกจากไม่มารับกูแล้วยังด่าเพศสภาพกูอีก
เออ
ก็เลยไม่โทรแล้ว
นะคนจนก็คือนะหดหู่นะคุณแม่นะ
นะคะ แล้วก็ขู่เขาอีกว่าถ้าเกิดใครไม่ไปรักษา
อืม
จะมีความผิดใช่ไหม
จริง
แล้วกูจะไปได้ยังไงในเมื่อมึงไม่รับสายกู
จริง
หรือไปยังไง
เออนั่นแหละแล้วเห็นเขาไปแชร์ภาพอะไรไอ้ศูนย์ที่รับเรื่องร้อง
เออ
ไอ้นั่นที่มีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมนั่งอยู่นิดหนึ่งแล้วเจ้าหน้าที่ไม่มีคอมพิวเตอร์
เออ
ข้อมูลทั้งหมดจดมือ
เดือดมือหมดเลย
จะบ้าตาย
อาจจะบ้าไม่เท่าไหร่จำได้ไหมตอนที่น้ำท่วมอ่ะ
อ่า
มากันแน่นเลยเนาะเอาหน้าเลยเนาะ
อ่า อืม
แล้วเวลาอันนี้ เวลาประชาชนเดือดร้อนไม่มีเลย
มาตั้งแต่รองนายกอันนี้พูดได้ใช่ไหมเพราะมีภาพแชร์กันในข่าวก็มีนะฮะแต่พอตอนนี้รามีตาใครก็ไม่รู้นะที่เป็นเจ้าหน้าที่ยังไม่รู้จักเลย
เออเออ เออ นะฮะ ไม่รู้จักสักคนหนึ่งนะ
นะแล้วแถมจดมืออีกต่างหากตายกันหมดนะฮะ
นะฮะ นะใส่ร้ายเขามีเครื่องคอมแล้วเขามีคนบริจาค
อ้าว แล้ว
มีดารามาบริจาคแล้ว
แล้วถ้าไม่เป็นข่าวจะมีคนบริจาคไหมถามแค่นี้
ไม่มี
ก็จดมือหงิกมือง่อย
จดมือไป
คนโทรก็ไอ้คนรับมันก็อยากจะรับแต่ไอ้คนโทรติดแต่มันก็ไม่มีคนรับเพราะมันรับเรื่องร้องทุกข์ไม่ทัน
ถูกต้องค่ะเอาข่าวแรกค่ะข่าวใครคะ
เราไปดูนี่ดีกว่านะครับคุณเป็ด เชิญยิ้มครับเมินดราม่านาคอมที่ติดโควิดไม่ขอให้ราคาคนพวกนี้อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะคำพูดนะฮะ
เออ
เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวที่นาคอมติดโควิด -19 แล้วก็สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เรื่องของไตวายนี่นะฮะก็นั่นแหละครับหาเรื่องคุณหมอมารักษาหาที่ยงที่อยู่กันเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยคุณเป็ด เชิญยิ้มนะครับได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับคุณแม่บอกว่าตนขอไม่ให้ราคากับคนพวกนี้ที่มาดราม่าตนไม่เอาทองไปถูกระเบื้อง
โอ้ตาย
มันไม่จำเป็นใครคิดดีก็คือคนดีใครคิดชั่วคือคนชั่วซึ่งคอมเมนต์ต่างๆก็โอ้โห
ค่ะ ฮะ
ถือว่าแรงมากเลยนะแม่
ทำไมอ่ะ
แล้วก็บอกว่าอ่ะพูดอย่างนี้ไปไม่คิดว่าทัวร์จะลงไหมอ่ะ
เอออา
จะเรือแล้วแจกตัวก็เลยทีเดียว
อา
นะครับเสร็จแล้วก็บอกว่าช่วยรักษาเหรอนักคอมเนี่ยเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับประชาชนคนไทยมาเท่าไหร่แล้วเล่นตลกเพื่อให้ทุกคนมีรอยยิ้มมากกว่า40ปียังไม่เพียงพออีกหรอกับการที่ขอให้แพทย์เก่งๆช่วยเหลือนะฮะ
อืม ค่ะ
สำหรับอาการของนักคอมตอนนี้ก็ทรุดหนักไปตอนแรกตอนนี้ก็เห็นว่าครอบครัวบอกคุณหมอก็บอกว่าเริ่มอยู่ประคองตัวดีขึ้นก็ต้องดูกันอย่างต่อไปในทุกๆวันนะฮะ
ฮะ
นี่อันนี้คือในส่วนของนะครับคุณเป็ด เชิญยิ้มนะฮะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ให้คุณแม่พูดในประเด็นนี้ก่อน
ทำไม ทำไมคนนี้เขาไม่ติดโควิดเลยทำไมเขาใช้ชีวิตสบายจัง
อะไรนะแม่
คนเนี้ย
จะติดได้ยังไงล่ะสปอนเซอร์ไม่เข้าใครเขาพูดกันแม่ไม่รู้หรอสปอนเซอร์ไม่เข้าไม่ติดหรอก
<laughs>
มิสอะไรมิสริมสระ
อ่ะคุณผู้ชมนะครับสำหรับนี้เลยนะฮะของอาเป็ดอาเป็ดอาเป็ดนะคะ
พูดดราม่านี่ก่อน เดี๋ยวจะมีได้ต่ออีกประเด็นหนึ่ง
ก็เป็นสิทธินะฮะอาเป็ดแกก็พูดแก ก็คงจะ มันพูดยากอ่ะเราก็ไม่อยากวิจารณ์อาเป็ดอ่ะเราก็นับถือแกอ่ะ
ครับ
แกก็น่ารักกับพี่อ่ะอาเป็ดอ่ะนะฮะเรื่องนักคอมก็น่าเห็นใจนักคอมนะฮะโดยส่วนตัวก็ชอบนักคอมนะคะไม่ได้รังเกียจอะไรนักคอมเรื่องนักคอมป่วยเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
อืม ครับ คน ที่ดราม่าไม่ได้ดราม่าพนคอมนะ
ไม่ได้ดราม่านักคอมหรอกค่ะเขาดราม่าของคนอื่นเนี่ยแหละค่ะ
คำพูด อ่า
เช่นบอล เชิญยิ้มนะฮะน้องบอลอย่างนี้นะไม่รู้จะเรียกน้องหรือพี่ดีบอลเรียกบอลแล้วกันนะฮะ
อืม ครับ
บอล เชิญยิ้มอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกหลากหลายคนนะฮะก็ คือหลายคนบอกว่าให้เอาหมอที่รักษาทีมผู้ว่าใช่ไหมมารักษานักคอม
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นคำพูดแล้วก็พี่ก็ไปอ่านในคอมเมนต์ในโลกโซเชียลนะฮะเขาบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการสมุทรสาครเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ท่านเนี่ยลงพื้นที่นะ
ครับ
ท่านลงพื้นที่ช่วยเขาเรียกว่าช่วยดูแลบุคคลที่เป็นโควิด -19 นะฮะท่านลงไปแล้วก็ท่านก็ทำงานอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ได้พักผ่อนแล้วก็จนท่านติดโรคร้ายอันนี้ออกกลับมาเนี่ยนะฮะแล้วก็รักษาทีแรกก็วิกฤตนะฮะสุดท้ายก็หายดีนะฮะแล้วก็กลับมาต่อสู้กับโรคนี้กันใหม่นะฮะ
อืม ครับ อืม
ท่านลงไปสู้แล้วก็ท่านหายแต่ว่าของกรณีของดาราตลกเนี่ยมันไม่เหมือนกับท่านผู้ว่าราชการนะฮะ
มันคนละบริบทกัน
อันนั้นบางคนก็ไปออกรายการทีวีซึ่งมันก็มีภาพในทวิตเตอร์ออกมาแล้วว่าไม่ยอมใส่แมสนะฮะ
ครับ
ไม่ใส่แมสแล้วก็ติดโควิดกันมาอันนี้เราก็ไม่ทราบได้ว่าสังคมจะว่ายังไงนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของการติดเนี่ยบางคนก็บอกไทม์ไลน์ได้แบบครึ่งๆกลางๆบางคนก็บอกไม่หมดบางคนก็บอกแล้วงงๆ พี่เชื่อว่าหลายคนก็คงจะไม่ได้บอกความจริงยกเว้นประชาชนเนี่ยที่บอกความจริงแต่คนในวงการบันเทิงพี่เชื่อว่าหลายคนไม่ได้บอกความจริงว่าติดมันยังไงกันแน่นะฮะ
ครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะก็ไม่มีอะไรจะพูดทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ขอก็โดยส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้อะไรกับนักคอมแล้วก็โดยส่วนตัวก็ยังชื่นชมน้าเป็ดอาเป็ดเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้นักคอมเนี่ยหายไวๆด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าติดใจถึงนิดนึงก็คือน้องบอลหรือคุณบอลเนี่ยแหละค่ะที่ไปพูดพาดพิงของคนเป็นเอดส์เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะ
อืมอืมอืมก็
นะฮะเดี๋ยวเราไปเบรกหน้าใช่ไหม
ยังไง ไม่เบรกนี้เลย
เบรกนี้เลยใช่ไหม
เบรกนี้เลยให้แม่ อันนี้หลายคนจะรู้ข่าวแล้วเพราะว่า คุณบอล เชิญยิ้มออกมาพูดเดี๋ยวผมสรุปแล้วกันเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ดูข่าวกันแล้วแล้วที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็บอกว่าอารมณ์ประมาณว่าอย่าไปรังเกียจเขาเลยเพราะว่าคนโควิดมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นเหมือนกับคนเป็นเอดส์ประมาณนี้
ฮะ ฮะ ไม่เกี่ยวกัน
แล้วคราวนี้คำพูดเหล่านี้แหละมันก็เลยเป็นเหมือนกระจกสะท้อนกลับที่ทำให้เป็นดราม่าเลยก็เห็นคุณแม่โพสต์แชร์อยู่คิดเห็นอย่างไรพูดคุยเมาเรื่องนี้หน่อย
ค่ะ คื อ เอดส์มันปัจจุบันนี้ถ้าเกิดบอลได้ตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ
ครับ
บอลจะทราบว่าเอดส์เนี่ยไม่ตายแล้วนะบอลนะ
อืมอืม
ไม่ตายมาประมาณ20เกือบ10กว่าปีแล้วไม่ใช่เกือบ20
ครับ
ปีแล้วคนเป็นเอดส์เขาไม่ตายแล้วนะครับเขาใช้ชีวิตปกตินะฮะเพียงแค่กินยาให้มันครบโดสแค่นั้นนะทุกวันตามที่คุณหมอสั่งแล้วก็รักษาสุขภาพก็เหมือนคนปกติ
ครับ อืม อืม อืม
แล้วคนเป็นเอดส์เนี่ยจะมีภูมิมากกว่าคนปกติเพราะยาเนี่ยจะไปยับยั้งไวรัสเนี่ยให้น้อยลงคนปกติเนี่ยเขาจะมีค่าภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ500
ครับ
1,000คนเป็นเอดส์อยู่ประมาณ 700-800 ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นที่500แล้วรักษาเนี่ยนี้มาหนักขนาดไหนเขาก็รักษาได้เอดส์ไม่ใช่โรคน่ากลัวเหมือนสมัยเมื่อ40
อ่า
ปีที่แล้วแล้วนะฮะแต่ว่า
อืม
โรคโควิด-19 เนี่ยมันยังเป็นโรคที่น่ากลัวเพราะมันยังไม่มีวัคซีนตัวไหนเนี่ยรักษาหาย
ครับ
หลายคนก็บอกเอาเอดส์ก็รักษาไม่หายเอดส์รักษาไม่หายแต่ก็ไม่ตายค่ะ
อืม
นะครับเพราะสามารถที่จะรักษาตามอาการตามโรคแล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตยืนยาวได้เหมือนคนปกติเผลอๆจะอายุยืนกว่าคนปกติด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็ที่บอลบอกว่าไปรังเกียจคนเป็นเอดส์พี่บอกเลยว่าไม่มันเป็นสิ่งที่พลาดมากไม่ควรเอาไปพาดพิงนะฮะสำหรับคนที่เขาเป็นเอดส์หรือว่าเขาจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ
อืม
โควิดเนี่ยมันแพร่ทางตัวเราแล้วก็แพร่ทางอากาศ
ครับ
นะฮะคือถ้าเกิดเรารู้หรือเราไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้จนกว่าเราจะไปตรวจว่าเราติดไม่ติด
อืม
พอมันไปแพร่เนี่ยต่อให้เป็นใครก็แล้วแต่ก็ติดกันหมด
ติดกันหมดทุกคน
แต่เอดส์เนี่ยเราก็ทราบกันดีว่ามันติดไม่กี่ทางนะฮะมันติดได้น้อยทางมากเช่นนะฮะทางสารคัดหลั่งแล้วก็การใช้เลือดเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ
จากแม่สู่ลูกเดี๋ยวนี้ก็ไม่แทบจะไม่มีแล้วเพราะว่าคุณเปอร์เซ็นต์น้อยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์แล้วก็บ้านเราเก่งด้วยแล้วก็ต่างประเทศเขาก็ช่วยกันมาด้วยเช่นเดียวกัน
น้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมาก ใช่ครับ
เอดส์เนี่ยมันต้องติดจากการที่แบบเราต้องไปมีเพศสัมพันธ์นะฮะก็ไปยืนให้เขาซี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันถึงจะติดกันได้นะฮะหรือก็ต้องเอาเข็มไปเจาะซึ่งเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ใช่ใช้เข็มกันแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ใช้สื่ออย่างอื่นไปมากกว่านะฮะ
อืม ครับ ครับ อืม
มันก็ติดกันยากแต่ว่าไอ้โควิดเนี่ยมันติดกันง่ายแสนง่ายนะบอลเนาะมันแค่มาทางลมหายใจอากาศถ้ามันกำลังดีเนี่ยมันก็แพร่ไปทางอากาศ
ครับ ง่ายมาก แค่คุยกันก็ติดแล้วถ้าไม่ป้องกัน
แค่คุยก็ติดแล้วเอดส์ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวแล้วแต่โควิด -19 เป็นโรคที่น่ากลัวกว่าเอดส์โรคที่บอลเป็นน่ะเป็นโรคที่น่ากลัวกว่าโรคเอดส์
ใช่ครับ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจแต่ตอนนี้คือหลังจากที่เป็นดราม่ามาเองเนี่ยนะครับด้านของคุณบอลก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะฮะ
ฮะ
ก็ออกมาอัดคลิปขอโทษพร้อมชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่าน Instargram ส่วนตัวนะครับบอกว่าผมต้องขอกราบขอโทษทุกท่านด้วยนะครับถ้าผมใช้คำพูดผิดพลาดอะไรไปเนี่ยทำให้เข้าใจหรือว่าสื่อสารผิดผมต้องขอโทษจริงๆผมไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยอาจใช้คำพูดที่ผิดไปผมขอกราบขอโทษทุกท่านด้วยนะครับคราวต่อไปเนี่ยผมจะระวังแล้วก็ไม่ให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีกหวังว่าทุกคนคงจะให้อภัยนะครับขอโทษจริงๆครับอันนี้เป็นการโพสต์ขอโทษนะฮะ
อืม ค่ะ นะคะ บอลต้องเข้าใจนะคะเอดส์ไม่น่ากลัวเท่ากับโรคที่บอลเป็นนะคะ
ครับ
โรคที่บอลเป็นยังไม่มียาตัวไหนรักษาได้ 100% นะคะ
อืม
และติดกันง่ายมากโรคที่บอลเป็นทำให้หลายคนต้องตายโรคที่บอลเป็นทำให้ทั่วโลกเนี่ยเขาปวดหัวกันหมดโรคที่บอลเป็นทำให้ประเทศไทยต้องปิดประเทศ
ครับ
โรคที่บอลเป็นต้องทำให้คนกลางคืนคนจนต้องตกงานกันนะคะนี่มันน่ากลัวกว่าโรคเอดส์นะคะแล้วก็เราชอบบอลนะเราชอบตั้งแต่สมัยเห็นบอลถ่ายรายการสมัยก่อนเราจำได้ว่าตอนนั้นบอลยังไม่ดังเนาะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็มีรายการหนึ่งก็ตามบอลไปบอลบอกก็จะไปตามหาแม่
อืม
แม่บอลอยู่ในไซต์งานก่อสร้างพี่เต๋าจำได้เลยวันนั้นนั่งดูอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็บอกคนนี้มันน่ารักเนาะตามหาแม่แล้วก็ไปตามหาแม่แม่อยู่ในไซต์งานก่อสร้างแล้วเปิดเข้าไปก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งโผล่หน้าออกมาแล้วก็บอกไม่ต้องตามหาแล้วล่ะ
อืม
เพราะหน้าแม่กับหน้าลูกโขกกันมาเลย
อืม
หน้าเหมือนกันป๊อกเลยแล้วบอกเนี่ยเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วแม่กับลูก
เออ เจอแล้ว
DNA อยู่บนหน้าลูกและอยู่บนหน้าแม่หมดเลย
เออ
นะฮะก็เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งนะฮะบอลนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้อะไรกับบอลแต่ว่าต้องระวังในการใช้คำพูดนะฮะเพราะว่า
อืม
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟนะฮะ
ยิ่งในปัจจุบันด้วยเนาะแม่เนาะ
ถูกต้องนะครับโรคที่บอลเป็นอยู่และกำลังจะหายหรืออาจจะหายไปแล้วเนี่ยหรืออาจจะไปติดใหม่ก็ได้อันนี้เราไม่สามารถจะตอบได้โรคที่บอลเป็นอยู่ณวันนี้คือโรคที่น่ากลัวกว่าโรคเอดส์ค่ะ
ครับ จริงมากแม่ต้องป้องกัน
นะคะ ถูกต้องค่ะ
นะเราต้องดูแลด้วยในหลายๆด้าน
โรคเอดส์ใส่ถุงยางอนามัยเขาก็ไม่ติดนะคะแต่โควิด
ครับ
-19 ถ้าไม่ใส่หน้ากากติดนะคะ
อืมและติดได้ไวด้วยนะติดได้ไวด้วยโควิดอ่ะ
แล้วมันจะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยไหม
มีหลากหลายสาย
ล่าสุดมันเป็นสายพันธุ์อังกฤษใช่ไหม
อังกฤษ
ล่ำๆว่าจะมีสายพันธุ์มาจากอินเดีย
อ่า อีอะไรสักอย่างจำไม่ได้แต่รู้เป็นมาจากอินเดียที่มาจากเที่ยวบินอ่ะปล่อยเข้ามาได้ยังไง มาทำไม
ไม่ถ้าเกิดเรามองในฐานะที่เราเป็นกลางนะคนไทยขี้กลัวอยู่แล้วนะคะคนไทยไม่เอาอยู่แล้วเรื่องพวกนี้คนไทยกลัวอยู่แล้ว
อ่า ครับ อืม
คนที่จะมาลงเมืองไทยหรืออาจจะลงหรือไม่ลงเราไม่ทราบได้มันเป็นข่าวลือออกมา
อืม ครับ
เขามองว่าประเทศไทยปลอดภัย ประเทศไทยหมอเก่งโรงพยาบาลได้มาตรฐาน
อืม อืม อืม
แต่เราก็จะบอกกับเขาว่ามึงอย่าเพิ่งมา
อืม
เพราะตอนนี้เตียงกูไม่พอ
จริง
<laughs> ไปลงไปอยู่ที่อื่น
กูก็จะไม่มีรักษาแล้วเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะ
แต่เขาอะสาธารณสุขของเขาล้มเหลวนะที่อินเดียล้มเลยเพราะว่าคนตายหน้าสาธารณสุขเต็มไปหมดเลย
อ่า ใช่ ครับ
แล้วก็เราต้องยอมรับว่าความสะอาดเอ่ยสุขลักษณะอนามัยเอ่ยบ้านเรายังสะอาดกว่าเขาเยอะหลายร้อยเท่านะฮะ
ครับ
บ้านเขาเนี่ยก็นึกจะเชี่ยวจะเยี่ยวก็เยี่ยวนึกจะฉี่ก็ฉี่นึกจะขี้ก็ขี้เลยนะฮะ
อืม
เขาแต่ที่มาเนี่ยไม่ใช่อินเดีย อีกแบบนึงนะเป็นอินเดียมหาเศรษฐี
อืม
ที่มาแต่ต่อให้เป็นมหาเศรษฐีก็ยังไม่ต้องเอาเขามาก่อนละค่ะ
ครับ
เรารู้ว่าต้องการได้อยากได้ตังค์กันนะฮะแต่ว่า
ครับ
มันก็มาพร้อมโลกกันนะพี่ไม่เชื่อหรอกเห็นว่าไปตอนที่อินเดียที่มาล็อตล่าสุดนี่ก็กักตัวกันไป
ก็พักก่อนเนาะ อืม
8-9 คนแล้วนี่
อืมใช่แล้วก็ไม่รู้จะมาทำไมกันนะแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้ติดจากคนที่มาจากต่างประเทศหรอก
ครับ
สุดท้ายก็ติดจาก คนไทยบางกลุ่มบางคน
อืม อืม
ที่ไปแถบประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ไปดูเซิร์ฟเวอร์
เออ
แล้วบินกลับมาแล้วก็ไม่กักตัวแล้วก็ไปเที่ยวทองหล่อ
ครับ เออ ไทยฆ่าไทยกันเองไม่ได้ต่างประเทศเลย
นี่ต่างประเทศมาฆ่าเพราะต่างประเทศฆ่าไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว
และสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์นั้น เออ <laughs> เพราะว่าสายพันธุ์ล่าสุดเดี๋ยวคุณผู้ชมที่เป็นอังกฤษเนี่ยนะที่ตรวจสอบแล้วเขาบอกว่ามาจากกลุ่มนี้ชุดนี้
เขมรมาจากเขม
เออนั่นแหละ
รมาจากเขมรสายพันธุ์เดียวกันตัวเดียวกัน
อ๋อ
นะคะบินไปแล้วไม่กักตัวแล้วก็กลับเข้ามานะคะแล้วก็ไปสืบเองแล้วกันว่าบินไปใครมีอาชีพบินได้บ้างนะคะ
อ่า ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะอาชีพบินได้ก็มีนกเนาะ
อ่า
นกบินได้นะคะ
<laughs> นกบินได้นะ
อาจจะติดจากนกก็ได้นะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณอาร์มเอกนะกำจัดเชื้อแบคทีเรียป้องกันกันเอาไว้ตัวน้ำยานำเข้ามาจากต่างประเทศนะคุณผู้ชมนะฮะพ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้30วันนะฮะฉีดไว้เลยคุณผู้ชมนะฮะเราไม่มั่นใจตรงไหนฉีดพ่นในรถในที่สาธารณะในลิฟต์หรือว่าในห้องน้ำสาธารณะฉีดได้หมดเลยคุณผู้ชมนะ
ครับ นี่เลย ครับ ครับ
มีทั้งหลายรูปแบบหลายขนาดด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
มีหลากหลายรูปแบบของนะครับ ARMOR8 นะครับวันนี้มากับโปรเมษาเดือนเมษานะครับโปรแรกโปรเมษาศาสตร์ความรักคุณผู้ชมครับซื้อ ARMOR8 ขนาด 60 ml 3 ขวดนี่นะฮะจ่ายราคาพิเศษเพียงแค่ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับและเรานะครับจะแถมฟรีนะฮะแบบแท่ง refill ไป 3 แท่งด้วยกันนี่ที่เป็นเล็กๆแบบนี้ด้านหน้านะครับส่วนอีกโปรหนึ่งคุณผู้ชมครับโปรเมษาศาสตร์ความรวยนะฮะซื้อ ARMOR8 ขนาด 250 ml 3 ขวดเนี่ยปกติราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับเราไม่ขายครับเราให้ราคาพิเศษเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้น และเราจะแถมฟรีแท่ง refill ไป 3 แท่งและ ARMOR8 ขนาด 60 ml ฟรีไปอีก 2 ขวดเลยนะครับ ใครสนใจโปรไหนก็สามารถโทรได้เลยกับ ARMOR8 เบอร์นี้ครับ 020263856 นะครับ 020263856 นะจ๊ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ